ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะทั้งเนื้อทั้งตัวถึงพื้นเท้าเลย ให้ผ่อนคลาย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างสบายๆให้ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆอย่างสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆอย่างสบายๆทำใจให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆนึกให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งในนิ่ง ให้ใส ในใส ใส ในใส ชัดในชัด สว่างในสว่าง อยู่ตรงกลางกายนะจ๊ะ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสใส พร้อมกับประคองใจ ให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสม่ำเสมอ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสใส สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทำไปอย่างสบายๆนะจ๊ะ ส่วนใครเข้าถึง ดวงธรรมภายในแล้วเนี่ย คือเห็นชัดใส แจ่มตลอดเวลาเลย แล้วก็ทำใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ แตะใจไปเบาๆสบายๆที่กลางดวงนั้น ที่เราครอบครองได้แล้วนะจ๊ะเมื่อใจหยุดนิ่ง ใจของเรากับดวงใสๆ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ถ้าใครทำได้แล้วก็ นึกดวงนะให้ขยาย ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆถ้าเราหยุดนิ่งได้สนิท ความรู้สึกของเราก็จะขยายตาม ดวงที่ขยายไปด้วย แต่ถ้าหยุดไม่สนิทเนี่ย มันจะขยายได้แต่ดวงเห็นเป็นภาพ ดวงใสขยาย เราทำได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพราะว่าเรากำลังเป็นผู้ฝึกหัดใหม่ ยังเป็นนักเรียนอนุบาล แล้วก็ฝึก เท่าที่เราทำได้ไปก่อนนะจ๊ะ นึกขยาย แล้วก็ย่อ ไอ้เล็กนิดหนึ่ง ขยาย แล้วก็ย่อ ถ้าเรายังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันนะจ๊ะกับดวงใสๆก็ดูผ่านไปก่อน นิ่งๆแตะเบาๆดูภาพนั้นให้คุ้นเคย ฝึกให้คล่องแคล่วเลย ใหม่ๆก็จะคล่องขึ้นก่อน ค่อยๆคล่องขึ้น ฝึกบ่อยๆก็คล่องแคล่ว คือเป็นไปตามความปรารถนาของใจเรา ที่อยากจะนึกให้ดวงขยาย ย่อ เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยซ้ำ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  จนกระทั่ง ชำนาญ ใจเรากับดวงเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ถ้าดวงขยาย ความรู้สึกของเราก็จะขยายตามไปด้วย ถ้าย่อก็ย่อตาม ก็ฝึกอย่างเนี้ยทำซ้ำซ้ำซ้ำ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับองค์พระ หยุดนิ่งในระดับเห็นองค์พระใส ชัดใส จำ กระจ่าง สว่างอยู่กลางกายแล้วก็ นึกถึงองค์พระในทำนองเดียวกัน ถ้าเราคุ้นเคยนะ ขยาย แล้วก็ย่อ ทำอย่างเนี้ยในทำนองเดียวกัน ถ้าเราทำได้แล้วนะ ทำอย่างนี้นะจ๊ะ นึกขยาย ย่อ ถ้าใจเรานิ่งได้สนิท ขยายถึงไหนแล้วก็เป็นถึงนั่น ย่อถึงไหนแล้วก็เป็นถึงนั่น แล้วก็เห็น รายละเอียดชัด แม้องค์เล็กเท่ากับปลายเข็มนั่นน่ะ จะเห็นเส้นผมทั้งเส้นประสบ เห็นทุกส่วนชัดเจนเหมือนองค์ โตๆเลย ไม่แตกต่างกัน จะใหญ่ จะย่อ ใหญ่เล็ก แค่ไหนก็ตามใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหน ก็จะเห็นชัดทีเดียวเนี่ย ฝึกอย่างนี้ ให้มันคล่อง ในทุกอิริยาบถจนคุ้นเคย เราก็มีงานภายในสำหรับทำ สำหรับฝึกหัด ซึ่งเป็นงานที่แท้จริง ที่จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้เราดับทุกข์ได้มีสุขในปัจจุบัน เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตต่อไปได้ เพราะนั้นก็ฝึกอย่างเนี้ยฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่างสบายๆนั่งฝึก ยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก อยู่ ที่ไหนก็ฝึกได้เนี่ยฝึกกันไปอย่างนี้ให้ใจ เกิดความคุ้นเคยชิน กับสิ่งเหล่านี้ใจมันจะได้ไม่แวบไปไหน ก็จะมีความสุขอยู่ภายใน ใจจะใส บริสุทธิ์ ความใสความบริสุทธิ์จะให้ความบันเทิงกับใจ จะมีความสุขสดชื่น มีชีวิตชีวาอยู่ภายใน แม้อยู่ตามลำพังเพียงคนเดียว ก็มีความสุขได้ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ เราฝึกทำความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ กับภาพภายใน ดวงใสองค์พระใส พอคล่องแล้วเดี๋ยวการเห็นกายในกายหรืออะไรต่างๆก็ไม่ยากแล้วล่ะ มันจะง่ายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยเราฝึกอย่างนี้ แต่ผู้ที่มาใหม่ ก็ต้องฝึกหยุดใจ ให้ได้ซะก่อน ในการตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสๆ พร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าหยุดได้แล้วก็ทำอย่างเมื่อกี้เนี่ย ขยายย่อ พอเราควบคุมตรงนี้ได้แล้วก็ฝึกขั้นต่อไป ถ้าเราคุ้นเคยกับดวงก็ ดวงในดวงดวงในดวง เห็นดวงในดวงดวงในดวง คุ้นเคย เข้าไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นองค์พระก็ องค์พระในองค์พระองค์พระในองค์พระ เห็นไปเรื่อยๆซ้อนๆกัน เห็นหนึ่งไหนเป็นถึงนั่น เห็นทุกสิ่งก็เป็นทุกสิ่ง แต่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องหยุดนิ่ง นิ่งแน่นนุ่มนวล ควรแก่การงาน สังเกตดูอารมณ์จะแจ่มใส สงัดจากกามแล้วก็บาปอกุศลธรรม การในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเพศ อย่างเดียวแต่เรื่องทรัพย์ เรื่องสิ่งที่อยากได้มาแบบโลกโลกอย่างนั้นแหละ แบบชาวโลกทั้งโลก ซึ่งมันมีขอบเขตจำกัด แล้วก็มีปัญหาอยู่ในตัว แต่ถ้าสงัดจากสิ่งเหล่านั้นคือ มันคลายความผูกพันจากสิ่งเหล่านั้นได้ ใจจะนิ่ง บริสุทธิ์ จากบาปอกุศลธรรม เวลามันคลายความผูกพันมัน ใจมันจะเฉยเฉยกับสิ่ง ที่ชาวโลกเขาแสวงหา อย่างร้อนรนทุรนทุราย ตะเกียกตะกาย แต่ใจมันจะนิ่งๆเหมือนผู้เจนโลก เห็นความเป็นจริงของสิ่งที่ชาวโลกแสวงหานั่นน่ะ มันจะไปสิ้นสุดตรงไหน เห็นครบวงจร ประเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย เห็นได้แจ่มแจ้ง มองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย ก็จะคลายความผูกพัน คือเห็นก็ งั้นๆอย่างนั้นแหละ มันจะ เฉยๆสักแต่ว่าเห็น มันจะคลายความผูกพันเอง พอคลายใจมันก็จะนิ่ง อย่างนี้ก็เรียกว่าสงัดจากกาม และบาปอกุศลธรรม บาปอกุศลธรรมก็ ดูสิ่งที่ ตรงข้ามกับกุศลกรรมบท10ตรงข้ามกันอย่างนั้น ดูทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็ขยายไป ทางกายมีกี่ข้อวาจากี่ข้อใจกี่ข้อ คือมัน ใจมันพลากหรือห่างจากสิ่งนั้น มันจะบริสุทธิ์จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ เป็นความรู้สึกที่ เราสัมผัสได้ ครอบครองได้ เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้นได้ คือเป็นเนื้อหนังของความบริสุทธิ์นั้น ใจมันจะใสๆเกลี้ยงๆถ้าได้อย่างนี้แล้วใจจะ นิ่งแน่น นุ่มนวล ตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7คือใจจะอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็จะเห็นว่าการเวลาที่ผ่านมาใจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง มันออกจากตำแหน่งนี้ ไปติดในทาง ข้างนอก ที่ทำให้เกิดความทุรนทุรายของชีวิต มันไหลไปตามอายตนะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ที่เวลาเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ก็เกิดความยินดียินร้ายนั่นแหละ เพราะว่าใจ ได้เคลื่อนย้ายจาก ตำแหน่งที่ถูกต้อง คือตำแหน่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นตำแหน่งความบริสุทธิ์ ความสุขที่แท้จริง ความรู้แจ้ง เห็นแจ้ง ในสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเมื่อใจกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอย่างนี้ ไม่ขยื่น เขาก็เรียกว่าตั้งมั่น มั่นคง ใจมันติดอยู่ตรงกลาง นิ่งแน่นนุ่มนวลตั้งมั่น ก็ควรแก่การงานเพราะจิตมันละเอียดมันประณีต ควรแก่การงาน งานที่เป็นงานที่แท้จริง งานรื้อภพรื้อชาติหรือการเวียนว่ายตายเกิด หรือสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออก งานเพื่อจะทำให้ กายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จนกระทั่ง หลุดพ้นจาก ความทุกข์ทรมานของชีวิตได้ ใจนิ่งแน่น นุ่มนวล ควรในการงาน ก็จะน้อมกลับเข้าไปสู่ภายใน จะเคลื่อนเข้าไป สู่ภายในในเส้นทางสายกลาง เป็นเส้นเดียว ที่เรียกว่าเอกายนามัค เป็นแนวดิ่งเข้าไปเนี่ย เมื่อดิ่งเข้าไปแล้วมันจะขยายไปรอบตัว ทุกทิศทุกทาง แล้วก็จะเห็นสิ่งที่ มีอยู่ในตัวของเรา ดั้งเดิมนะ ที่มีอยู่ในตัวของเรา ดวงธรรมในดวงธรรมกายในกายต่างๆซึ่งเป็นที่รวมประชุมของ กายเวทนาจิตธรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น นี่ก็จะ เห็นไปตามลำดับ จะเห็นกายในกาย กายภายในในกายภายนอก แล้วก็กายภายในในกายภายใน กายภายในในกายภายนอก ก็คือ กายมนุษย์ละเอียดที่ซ่อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์หยาบจะเป็นกายภายนอก กายมนุษย์ละเอียดก็เป็นกายภายใน และก็ในกลางกายภายในก็มี กายทิพย์ พรหมรูปพรหมกายธรรมเป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ก็เรียกว่ากายในกาย กายภายในในกายภายนอก กายภายในในกายภายใน ใจก็นิ่งแน่นนุ่มนวลควรในการงาน ก็จะเห็นไปตามลำดับ เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น ความรู้ที่เกิดจากการเห็นเขาถึงได้เรียกว่าเห็นด้วยปัญญา ปัญญายปัสสติ เห็นด้วยปัญญา คือเห็นจริงๆไม่ใช่อยู่ในจินตนาการ เห็นเหมือนเราลืมตาเห็นต้นไม้คนสัตว์สิ่งของ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวด้วย มังสะจักษุของเราตาเนื้อของเราอย่างนั้นแหละ แต่มันเป็นการเห็นได้ ข้างใน อย่างนั้นแหละ เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น เมื่อเราลืมตาดูดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าก็นั่นคือดวงอาทิตย์ แต่ว่าถ้าข้างในก็ จะเห็นถึงไหนก็รู้อย่างนั้นละ ว่านี่คือกายนั้นกายนี้ ดวงธรรมนั้นดวงธรรมนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ก็จะเห็นอย่างเงี้ยไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นหยุดนี่เป็นตัวสำเร็จ ที่เราทุกคนจะต้อง ให้เวลาเพื่อการนี้ควบคู่กับ ภารกิจในชีวิตประจำวัน เพราะเพื่อตัวของเราเอง และคนรอบข้าง กระทั่งขยายไปในสังคม ประเทศชาตินานาชาติโลกใบนี้เนี่ย ถ้าเรามีความสุขซะแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็จะพลอยได้รับกระแสความสุขนี้ไปด้วย แล้วก็จะเกิดแรงบันดาลใจแสวงหาความสุข ภายในตนเองเช่นเดียวกับตัวของเรา การขยายนี้มันก็จะขยายต่อกันไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งก็เริ่มต้นจากตัวเรา ตัวเราก็เริ่มต้นจาก ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง โดยวิธีหยุดกันนิ่ง หลักวิชาตรงนี้ต้อง แจ่มแจ้งนะ ต้องแทงตลอดในหลักวิชานี้ จับสูตรหลักนี้ได้ นี่หลักมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ในเส้นทางเอกสายเดียว ที่เรียกว่าเอกายนมรรค มันง่ายที่เราจะปฏิบัติ ไปสู่ทางหลุดพ้น ในสิ่งที่ เราปรารถนา เราจะได้สมหวังในชีวิต ว่ามีทางเดียวไม่มีสองทาง ซึ่งมันง่ายกว่าทางโลกซึ่งมีหลายทาง มันทำให้เราสับสนไม่ทราบว่าจะไปทางไหน เราก็หมดเวลาไปกับการ แสวงหาทดลองลองผิดลองถูกกันไปอย่างนั้น แต่นี่ไม่ต้องเลย วิธีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรามีบุญมาก ที่ได้มาถึงณจุดตรงนี้ ดังนั้นจับหลักให้ได้ แล้วลงมือฝึกฝน ฝึกฝนอบรมใจตัวเราเอง ทุกวันให้สม่ำเสมอ ให้เป็นกิจวัตรเหมือนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็ ทำได้ จากคนทำไม่ได้มันก็จะทำได้ จากคนที่ไม่เคยมีความสุขก็จะมีความสุข จากมืดก็มาสว่าง เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆหยุดนิ่งหายใจใสๆนี่เป็นงานหลักของชีวิต นอกนั้นเป็นงานเสริม เหมือนอาหารหลักกับอาหารเสริมอย่างนั้นแหละ เราก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ดี ดังนั้นถ้าใครฝึกได้ในระดับที่ หยุดนิ่ง เห็นดวงใส ชัดแจ่ม แล้วก็ลองขยายย่อ ดูซิว่าเราสามารถควบคุมได้ไหม เหมือนเราเป็นสารถี ฝึกหัดขับรถ และสามารถขับรถให้ไปตามใจปรารถนาของเราได้ไหม เดินหน้าถอยหลังหยุดนิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นต้น ต้องควบคุมได้ ถ้าเราควบคุม ดวงใสองค์พระใสได้จริง ก็จะต้องเป็นอย่างที่ เราลองนึกดู ขยาย ย่อ ถ้าเราทำได้จริงก็แปลว่าเราได้ครอบครองแล้ว ดวงใส องค์พระใสๆก็ได้ชื่อว่าเรากำความสำเร็จไว้ 1,000,000%ในการที่ จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แม้ตรงนี้จะเป็นกุศลนิมิต ที่เราสามารถทำปฏิภาคนิมิต หรืออุคคหนิมิตอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ ดังนั้นฝึกไปนะจ๊ะตอนนี้ ฝึกไปเรื่อยๆอากาศกำลังสดใส ใจเรากำลังเบิกบานสบาย ก็ฝึกไปอย่างที่ได้แนะนำไว้นี้นะจ๊ะ